ทำเค้กไข่นุ่มๆฟูๆง่ายๆใช้วัตถุดิบแค่ 3-4 อย่างเท่านั้นค่ะทำง่ายมากๆไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 1 5 ฟอง น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะ ตีน้ำตาลกับไข่ไก่ให้ขึ้นฟูจนเป็นสีขาวนวลเลยค่ะ เตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไว้ด้วยนะคะ 10 ช้อนโต๊ะ ฟูประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ เราจะแบ่งใส่เป็น 2 ครั้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอย่างเบามือเลยค่ะ แล้วก็ร่อนใส่อีก1รอบนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเข้ากันอย่างเบามือค่ะ ไปเตรียมอบกันเลยนะคะ เบลใช้เป็นถ้วยฟอยล์แผ่นรองหม้อทอด เบลจะโรยลูกเกดด้านล่างแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แล้วก็เทขนมทับลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยลูกเกดซ้ำอีก1รอบ วันนี้ใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หม้อทอดตัวนี้เป็นของกาบอไทยแลนด์นะ มีรับประกัน 1 ปีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจกดเข้าไปดูได้เลยที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล ใช้ไฟ 160 องศาค่ะ เป็นเวลา 45-50 นาที หม้อใบนี้ด้านหน้าเป็นกระจกนิรภัยนะคะ สามารถมองเห็นอาหารขณะทำได้ด้วยดีมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คว่าสุกหรือยังไม่สุกนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกมาค่ะ รูดปื๊ด ถ้าไม่มีเศษขนมติดขึ้นมาตามมือนะคะ แปลว่าสุกแล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนแกะนะคะ จะแกะง่ายมากๆเลยค่ะ ไปลองทำดูนะ